สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในช่อง Part of the Tree นะคะ วันนี้วันอังคารเราอยู่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะคะ พาเพื่อนๆมาชมตลาดต้นไม้เหมือนดังเช่นเคย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปชม ต้นไม้ในวันอังคารนี้นะคะ
สามสี่มีสี่กิ่งติดเขียวหมดเลย
อ๋อ
ใช่ มีสี่กิ่งติดเขียวหมดเลยแล้ว
อันนี้กวักอะไรน้องเอ็ม
ด่างขาวก้านเขียวครับควีน
ด่างขาวก้านเขียว โอ้
โชคดีที่มันออกมาแทงออกมาแล้วมัน
โอ้
ด่างหมดเลย
ไซส์ใหญ่เลย เนี่ยออกใบอ่อนๆหมด แทงหน่อออกมาใหม่หมดเลยเนี่ย อ่อน ค่ะ พาเพื่อนๆเดินชมต่อนะคะ กล้วยไม้ อันนี้ต้นประโยงแคะค่ะ นี่อะประโยงแคะ อุ้ย อันนี้แปลก อันนี้ชื่ออะไรคะ
อ่า Golden Hope ครับ
เป็นตระกูลอะไรอะโกนิมา
อโกนิมาครับ
อะโกนิมา โอ้ ลายแปลกมาก
ไม่พี่แบบ อยากขายตอนไหนก็ขาย ถ้าช้อนตอนที่เราอยู่ทาง เอาอะไรมากน้อยมันก็
อืม
สวัสดีครับ ก็จะมีสองพันห้าอยู่สามกระถาง
ส่วนนี้จูปีไอ
สองกระถาง
จูปีไอมิ้น
นี่สองห้า
สองพัน น้องอันนี้ชื่ออะไรโกโกดีอีไหม
ใช่ครับผม
โกดีอีเหรอ
ใช่
แต่เป็นด่างใช่ไหม
ใช่ครับ
โกดีอี อันนี้ White Princess ปะ ไม่
อ่า ใช่ครับ
White Princess หรือ White Wizard
White Princess ครับ
White Princess เนาะ ใบก็คือโตขึ้นก็จะ ใบทรงอย่างนี้เลย มิวสเตชัน เด็บเด็บเด็บ เจอร้านน้องอ๋องแล้ว สวัสดีค่ะหนุ่มหล่อ โอ้โห big size เลย
สวยไหมครับ
สวยสิ ไซส์ใหญ่มาก โอ้ น้องอ๋อง โอ้โหกี่ปีเนี่ยน้องอ๋อง
ไม่ได้นับเลยครับ
เหรอใหญ่มากเลยอ่ะอ๋อง โอ้โห
สวยไหมครับ สวยมาก
ชื่อ
ชื่ออ่าไทคอนคิบูเล่ครับ
ไทคอนคิโบเล่
คิบูเล่อันนี้ตัวแท้เนาะพี่ดูสีออก
ใช่ใช่
เหลืองอลาม
โอ้โห
อ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขียวเหลืองเข้มอย่างเงี้ยครับ
โอ้ย
ใช่ครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
สีก็จะออกครีมอย่างเงี้ยครับ แล้วลายมันก็จะมีหลาย pattern อย่างลายตัวใหม่ก็จะเป็นลายเบอร์นี้ครับ สปาร์กิ้งนี้ครับ แต่ว่าของผมมันติดด่างเป็นด่างซ้อนนะ
อัน อันนี้ก็คีโบเล่เหมือนกันใช่ไหม
ได้ครับ แต่เป็นเบอร์ใหม่
อ๋อคนละคนละเบอร์กับ
ใช่ตัวนี้ตัวเก่าครับ
กระถางนั้น อ๋อ
ดูลายมันจะเป็นลายซ้อนลายครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
อือฮึ
ลักษณะใบก็คือใบใบลายซ้อน
ใช่ครับ มันมีความลึกลงไปอีกอืมเห็นไหมฮะชัดมาก
ซ้อน ใช่ใช่ ค่ะ ซ้อนกันในแบบใบเดียวอ่ะ
อือฮึ
อ๋อกระจาย
ใช่ครับ
เขาซ้อนกัน ไม่ใช่คีโบเล่
อันนี้เป็นเป็นเป็นตัวคิมบูเร่ตัวใหม่นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับเข้ามาชมก่อนนะครับ
อ๋อ อ่า
แต่ถ้าตัวเก่าอย่างนี้ก็เนาะสวยมากเหมือนกัน
ใช่ใช่ แล้วนี่อะไรน้องอ๋อง
อันนี้เป็น Yellow Star ครับ
Yellow Star
ใช่ครับ
สีออก
ออกเหลืองเหลืองใช่ครับ
ต่างกันเลยใช่ออกเหลือง
จริงๆ Yellow Star ผมไม่ได้ยกมาต้น อันนี้มันต้นสีสี
แต่ก็สวยอยู่นะ
ใช่ครับ
ฟอร์มเขาสวยอยู่ น้องอ๋องสวนนี่คืออะไรคะ
ครับออฟสวัสดีครับอ่าตัวนี้คือ Rhaphidophora miniflora นะครับ หรือตัว อ่า คาริเดลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกระด่างขาวพี่ๆเห็นปะ
ค่ะ
อ่าบิโคซินวานะครับอ่าเห็นไหม
ค่ะ
ก็อ่าใบใหม่เขาจะออกสีออกสีครีมครีมนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะมาเลเข้าขาวนี่เห็นไหม
ค่ะ อ๋อจะออกขาว
ใช่ครับ ตัวนี้มีทั้งตัวขาวตัวเหลืองนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้เป็นตัวขาวใบใหม่ก็ด่างแน่นอนพี่ๆเห็นปะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แทงออกมาใหม่
ใช่ครับ
คือเราปักปักอย่างนี้ไว้ให้เขาเลื้อยใช่ไหมเขาเป็นไม้เลื้อยใช่ไหม
ใช่ครับลาฟิโดเป็นไม้เลื้อยครับ
อ๋อ
เป็นไม้ที่
ค่ะ
จะกลายร่างอะครับ หรืออ่าภาษาไทยเราเรียกว่ามือเสือ
มือเสือ
ใช่ครับ
แล้วเขาจะใบใหญ่อีกไหม
ใบใหญ่กว่านี้เยอะครับ
โอ้
ตัวนี้มันมันมีความอลังการ
รอ
ใช่ครับ
โอ้แล้วตอนนี้ในท้องตลาดมีเยอะไหมหรือยัง
ตัวขาวมีน้อยครับ ตัวนี้เมื่อก่อนก็เล่นกันเป็นแสนเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ก็อ่าอย่างเงี้ย ผมก็ขายอยู่ประมาณสองหมื่น
ค่ะอ๋อ
ครับ
แล้วต้นไหนอีกน้องอ๋องอันนี้ไหม อันนี้
อ๋อ ตัวนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของซิงโกเนียมนะครับ
อ๋อพี่ก็ว่าอยู่คล้ายๆเงินไหลมา
ใช่ ครับ
ซิมโฟเนียม
ใช่ตัวตัวนี้มันก็จะเป็นตัวใหม่นะครับผม แต่ผมสารภาพอันเนี้ยน้องจำชื่อไม่ได้
ใช่เพราะว่าลายเขาเป็นเหมือนลายหินอ่อนเลยลายกระจายหมดเลย
ใช่ครับ
โอ้วันนี้ไม้สวยๆเข้ามาเยอะเลยนะคะร้านน้องอ๋อง
ประมาณนี้ ก็ เรียนเชิญนะครับ ก็ของผมอยู่โครงการหนึ่งหน้าร้านทองคำนะครับ พี่ๆก็ลองมาดูแล้วเดี๋ยวมีส่วนลดจะให้จากทางรายการของพี่เนาะนะครับก็ขอบคุณที่ติดตาม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จริงๆ ลองดูว่าชอบต้นไหนนะครับ
ค่ะ อ่า
ประมาณนี้อ๋อ
อ่านำเสนออีกอ่า
ตัวนึงนี่นะครับตัวนี้เป็นไทคอนตัว mermaid
ค่ะ
นะครับ mermaid ยังไงพี่ๆดูลาย
อุ้ย
เดี๋ยวเขาจะเป็นหางปลาทองครับ
เหรอ
ใช่เห็นไหม
อุ้ยหลังใบเขามีลายด้วยนะเนี่ยดูดิ
ใช่ครับเห็นปะ
ดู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 ก็ซ้อน
อ่าตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่ง้ที่ผมคิดว่าน่าจะมีกระแสพอสมควร
โอ อุ้ยแปลกมาก
น่าเห็นไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ โอ
มันเหมือนมันเหมือนเมดูซ่าเนาะแต่ว่า
้ ค่ะ
อ่าเมดูซ่าจะกรีดกลายแต่ตัวนี้มันจะออกเป็นตุ้มๆนะครับเหมือนหางปลาทอง
ใช่ใช่ใช่ โอ้ย
นะครับอันนี้ผมขายอยู่ใบละห้าหมื่นนะครับพี่ๆลองดูนะครับ
ยังไม่เคยเห็นเลยนะ ใบละห้าหมื่น
ใช่ครับ
เพราะ ในท้องตลาดพี่ยังไม่เคยเห็นเลยนะแบบเนี้ย
อ่าเนี่ยครับเดี๋ยวจริงๆคือผมก็เพิ่งได้มาต้นหนึ่งแย่งเข้ามานะครับก็
แปลกมาก
ก็อย่างที่บอกครับก็อยากทำไซส์ใหญ่เหมือนกัน
<laughs> อืม
นะครับเผื่อพี่ๆคนไหนอยากได้ก็ลองทักกันมาแล้วกันนะครับ
นี่ค่ะ สังเกตดู
นู่นนู่นนู่น
หลังใบนี่ค่ะ
เห็นไหมฮะเดี๋ยวมันจะเป็นตุ้มเป็นพวงเลยครับอืมสวยมาก
อืม โอ้สวยมาก แปลกด้วยนะ
ใช่แล้วใบใหม่ไม่ได้หลุดนะครับเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวเห็นไหม เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาครับ เห็นรอยไหม
ค่ะเดี๋ยวก็มี
ใช่ครับประมาณนี้
ต้องใช้เวลาเนาะ ค่ะ ส่วนนี้คือกอริออซัมด่างเหลืองค่ะ ที่ร้านน้องอ๋อง ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราแอบไปดูในตู้ ลองดูในตู้น้องอ๋องดู อ๋อจะเป็นแอนเทเรียมค่ะ ในตู้อบจะเป็นแอนเทเรียม
แอนทูเรียม
ใช่ใช่แอนเทเรียม
ไม้เมล็ดหมดเลย
อ๋อเป็นไม้เมล็ดเหรอคะ
ใช่ไม้เต็มเมล็ดเลยค่ะยังไม่เคยตัด
อืม อบไว้เลย เนี่ยเหมือนไอ้อะไรนะแมงมุมอ่ะ กระโดดเหมือนลายแมงมุมอ่ะ
อันนี้ใบใหม่ค่ะแต่แบบแดง
อย่างนี้ด่างอะไรอะด่างเหลืองเหรอ
เออขาว
มันสามสีเนาะ
ใช่ค่ะเหมือนจะเป็นขาวอะค่ะใบแต่ใบใหม่เขาจะเป็นเหลืองแล้วก็จะดีเลย์เข้าขาว
พี่ว่าสามสีนะ อ่า อ่าแล้วขาว อ๋อแบบนี้แหละ คล้ายๆเหมือนกัน ส่วนนี้อโลคาเซียเวนติอายพริงค่ะ ของที่ร้านน้องอ๋องอ่ะ ไซส์ใหญ่นี้กระถางเท่าไหร่กัน
เออเริ่มต้นตั้งแต่ห้าพันถึงเจ็ดพัน
ห้าพันถึงเจ็ดพันแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์นะคะ
ใช่อย่างสองไซส์นี้ก็ประมาณห้าพัน
ค่ะเป็นอโลคาเซียค่ะอุ้ยแต่สีสวยจังเลย
ใช่อันนี้เจ็ดเจ็ดพัน
เวนติอายพิงใช่ปะ
ใช่
โอ้โอ้หลังใบเขาเป็นสีชมพูใช่ปะ
ใช่ค่ะ
พี่ว่าว่านะนี่หลังใบ เนาะอ๋อโอเคต้องให้แม่ค้าจับ ค่ะ
ก็มาพบกับผมนะครับ เช่นเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นมอนสเตล่านะครับ
ค่ะ
เป็นตัว mutation หรือตัวเอ่อเขาเรียกภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าอุนเน
อุนเน
ใช่ครับ อุนเน
ภาษาฝรั่งเศสเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
ผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเหมือนกัน
ค่ะ <laughs> แต่ลักษณะใบเขาแปลกอะน้องอ๋อง
<laughs> นะครับ ใช่ครับ เนื่องจากว่าใบเขาจะมีความกรีดกลายนะครับ
ไม่เหมือน
แล้วก็แตกต่างจากเนี่ยครับพี่ๆเห็นปะคือพอผมตัดยกยอดตอนแรกสามใบใช่ไหมครับหนึ่งสองสามใบก็มันก็เนี่ยครับกว่ามันจะเดินเนาะก็ใช้เวลาประมาณสามเดือนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ โอ้
เนี่ย
ต่อใบเหรอ
ไม่อ่าทั้งหมดครับใบละเดือน เดือนละใบอืม
โอ้ โอ้โห นานอยู่นะ
พอเดือนละใบเสร็จเนี่ยกว่ามันจะเริ่มมาใหญ่ก็คือใบที่สี่
ค่ะ
เนี่ยครับพี่แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวมันจะกรีดกลายยิ่งกว่านี้อีกครับ ใบมันก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
โอ้ย ใบไซส์ใหญ่กว่านี้แล้วแต่ลักษณะ
ๆใบมันสามารถใหญ่ได้กว่านี้ด้วยนะครับ
เหรอ
ใช่
ฟอร์มเขาก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดเลย
ใช่แล้วมันก็จะหงิกไปเรื่อยๆด้วยครับ เนี่ยใบมันจะแหลมๆเล็ก
อุ้ย มอนสเตล่าไม่เคยเห็นแบบนี้นะ เคยเห็นแต่ใบแบบเต็ม
ๆใช่ครับมันเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรครับ ตอนอ่าเมื่อก่อนเนี้ยผมเคยขายไปสิงคโปร์สามใบขายไปแสนเจ็ด
โอ้
ใช่ครับ
แล้วกระถางนี้อยู่ที่เท่าไหร่น้อง
ตอนนี้อยู่ที่
หนึ่งสอง
อ๋อราคาอ่าไม่น่าจะเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็น่าอยู่ประมาณสองหมื่นห้าประมาณนี้ครับ
สาม สองหมื่นห้า
ใช่ครับ
แล้วแล้วถ้าเราเราเราซื้อไปเราเปลี่ยนกระถางได้เลยไหมน้องอ๋อง
ได้ครับ ตอนนี้ไม้มันโตหมดแล้วครับ
โอ้ เปลี่ยนกระถางแล้วก็ใส่ปุ๋ยตามปกติเนาะ
สำหรับมอนเซล่าครับ ก็ควรเลือกให้มันเหมาะครับ ให้มันเล็กกว่ากว่าตัวของของต้นไม้อะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าอยากให้มันแทงบนหรือแทงล่างอะครับ
ก็เปลี่ยนไม่ต้องไซส์ใหญ่มากใช่ไหมน้องอ๋องแล้วพอเราเราเราฟอร์มขนาดนี้แล้วเราค่อยไซส์ไซส์
ใช่ครับเพราะว่า ใช่ครับ up size ก็ค่อยๆ up เบอร์ไปเรื่อยๆ อย่างอันนี้
อ๋อ
อ่าอย่างนี้เบอร์แปดใช่ไหมครับก็ขยับเบอร์หน้าเป็นเบอร์สิบ
อ๋อ บางคนคือซื้อกระถางไซส์ใหญ่ๆไปเลยครั้งเดียว
ใช่ครับ จริงๆ มันไม่ใช่ต้นไม้ทั่วไปนะครับ มันเป็นไม้ที่มันไม่ได้ชอบความชื้นเยอะมาก
ค่ะ มอนสเตล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะชื้นเยอะมากมันก็จะแฉะไงครับ
อ๋อ
อืม ดังนั้นควรอย่างผมเนี้ยเวลาผมชำผมจะชอบชำกระถางเล็กๆ พี่ๆเห็นได้เลยไหมเนี่ย
ค่ะ
เล็กแล้วก็พอมันโตเราค่อย
อ๋อ
up size
อ่า
up size ตามซีรีส์มันนะครับ
ค่ะ
มันก็จะใหญ่อย่างเงี้ยเนี่ยผมชำเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
รากมันจะเต็มเร็วอะครับ
อ๋อ โอ้ก็คืออย่างนี้ก็มีส่วนด้วยว่าให้รากเขาเต็มเร็วเนาะโอ้
อือฮึ อย่างเราใช้กระถางใสเราสามารถดูได้แต่เราก็ต้องปิดด้วยเพราะว่ารากไม่ชอบแสง
อ้าว อ๋อ หมายถึงกระถางแบบนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
โอ้ยพี่ไม่ได้สังเกตนะ กระถางใส
อ่าใช่ครับเห็นไหม
อ๋อ ก็คือเรา
ราก รากเขาชอบอยู่ในที่มืด
อุ้ย โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช่ครับรากต้นไม้ชอบอยู่ในที่มืด
อ๋อ โอโอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะเคล็ดลับ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ เสร็จแล้วออกจากร้านน้องอ๋องแล้วนะ เราเดินพาเพื่อนๆชมต่อ อุ้ยร้านพี่เบน วันนี้กล้วยไม้
จำหัวได้ อ่ะจ่ายตังค์แล้วเรียบร้อย อันนี้เท่าไหร่ อ่ะอันนั้นเหรอ
ดูดอก
แหมงานศิลปะเขา
พี่เบนสวัสดีค่ะ
มีตั้งสวัสดีค่ะ เนี่ยเห็นไหมสามร้อยนี่นี่ไอ้ถ่ายงานศิลปะ ศิลปะหรือศิลปะไม่รู้นะนี่
อะไรอ่ะ
อื
คืออะไรอ่ะ
มนะ งานศิลปะ
เขาเรียก งานศิลปะ
อืมดูเดมีทั้งเอืองมะลิทั้ง
อ๋อ
นะสวัสดีครับพี่ ไหนอ่ะ อ๋อบางกอกซันเซ็ต
ช้างหรือเปล่า ฮะ บางกอกซันเซ็ต
ช้างบางกอก อันนี้กุหลาบ
เอ้า
กระเป๋าเปิด
สามร้อยค่ะเนี่ย พี่เบน
ฮะ
ทั้งหมดนี้สามร้อยเหรอคะ
ใช่แล้วฮะ
โอ้
ก็ลดได้ห้าสิบบาทเลยสองห้าศูนย์ก็ได้
ค่ะ
ใครมาเอาก็มาเอานะ
ค่ะ
แต่คงไม่ก็เดี๋ยวก็ขายหมดแล้วแหละ
ค่ะ
อย่างนี้อันนี้มีอีกเยอะทำไว้เยอะ
โอ้ทำ
ทำไว้หลากหลาย
ทำไว้หลากหลาย
เนี่ยอันละสามร้อยสี่อันพัน
สีอะ
สี่อันพัน
ค่ะ
ร้อยหนึ่งเดฟเดฟป่า
เดฟอุ้ย
ร้อยหนึ่ง
โอ้
เดฟป่า
อ่า
เนี่ยเนี่ยถ่ายได้เลย
อ่ะ
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยฮะ ไหนลดได้ฮะเก้าเก้าไหนไหนไหน
โอ้ ที่เป็นดอกเหมือนดอกเข็มอ่ะ ชื่ออะไรคะ
อ๋ออันนี้โฮยาลูกศรฮะ
อ๋อ หัวย่า หนูก็ว่า หนูแต่หนูไม่
โฮยาลูกศร
หนูไม่แน่ใจว่าใช่หัวย่าไหม ใช่ หัวย่าลูกศรเขาชื่อ เพราะลักษณะใบหัว หัวย่าเขาจะไปมีหลายสายพันธุ์ค่ะ แต่เนี้ยใบใหญ่ อุ้ยสวยมาก หัวย่าลูกศร
กองนี้ต้องขายสองร้อยครับ เก้าสิบก็ไม่ขาย
เออ ปกติแกร้านพี่เบนเนี่ยเขาจะไม่ ไม่ค่อยมีโฮย่าค่ะ จะเป็นกล้วยไม้ซะส่วนใหญ่ แต่วันนี้มีโฮย่า
หัวเราะ โอ้กอขนาดนี้ใครก็ขายกันเก้าสิบอ่ะ
พี่เบนคะ กระถางเท่าไหร่คะ
เจ็ดทอนฮะทางละหกสิบครับ
กระถางละหกสิบบาท
จ้า จ้าเขา ไปเขาขาย
ชื่ออะไรนะ คองแคง
ทองแคงครับ
อ๋อ ชื่อแปลกๆ คองแคง
ไม้ทางใต้อ่ะจ้ะตัวเอง
อ๋อ ไม้ทางใต้
ใช่
ลำต้นมีขนอะ
มีดอกม่วงๆอ่ะ ต้นมีขนมาเลยป่ะ
ใช่ใช่ ใบก็มีนะพี่เบน
แต่มันไม่คันนะฮะจับยังไงก็ไม่คัน
ค่ะ
เนี่ยไม้ป่าเลยนี่ก็ไม้ป่า อันนี้พวกไหล
อ๋อ
ตระกูลไหล อ่าแล้วมาปักปักก็ขึ้นแล้วฮะ
ไม้ทางใต้ พี่เบนว่า
ดูไหมหาดู
โอ้มีเยอะ กระถางละสองร้อยค่ะ กล้วยไม้ ส่วนนี้สำหรับใส่ใจกันค่ะ ไหว้พระ อุ้ยหอมอ่ะ มาทีไรก็หอม เราไปดูตรงนี้ดีกว่า
ตลาด
เราก็ดูเลขไหนไม่ออก
มันอยู่ตรงประตูสามอ่ะอันเนี้ย
เลขไหนไม่ออกก็เดี๋ยวก็ออก เดี๋ยวก็ออก
ยังไม่มีชื่อเลยค่ะ มันเป็นลูกผสมใหม่ เขาตาถึงมากอ่ะ เนี่ยลูกผสมใหม่ยังไม่มีชื่อเลย อันเนี้ยมันเป็น two-tone แล้วดอกมันจะเป็นลายลาย spot
อ๋อ มีเซลล์โปรโมชั่นลดพิเศษกล้วยไม้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสามร้อยบาทค่ะ
เออ ไม่ใช่เงินผม
ทำไมมันไม่เอา ของที่เหลือบ้าง
ชุรีพิงค์
รดน้ำตอนเช้านะ เอาไปแล้วแกะออกเลยนะ อย่าเอาไป นี่นะ เดี๋ยวว่าให้เดี๋ยวดอกร่วง
บางกอกซันเซ็ต
ตัดดอกแล้วก็ห่อก็ได้ ตัดดอกแล้วก็ห่อก็ได้ ไม่ผ่านใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ไม่เหมือนอาเบนหรอกเขาจับยาก
เพื่อนๆคนไหนที่ชอบ สายกล้วยไม้นะคะ มาเลือกซื้อได้ที่ร้านพี่เบนนะคะ พี่เบนมาขายวันอังคารพุธพฤหัสนะคะ กล้วยไม้มีทุกสายพันธุ์ค่ะ เมื่อกี้มีหัวหญ้าด้วยนะคะ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เยอะมาก
งานละเอียดอ่อน อาเบนเขาแซว
ยัดใส่ยัดยัด บางเข้ามาแล้วไปแล้วเนี่ยบาง มาแต่โอวันเลยว่ะ ใจจะขาด
คิดถึงใจจะขาดโอ้ยจะสั่งมาสูอ่ะ นะ one two three four five ได้ได้ได้
สนก็มีนะคะ ตลาดเปิดวันอังคารพุธพฤหัสนะคะ เพื่อนๆ ที่สนใจต้นไม้ แวะมาซื้อมาเที่ยวชมก็ได้ค่ะ อุ้ยดอกเข็มเหรอเนี่ย ดอกดาวเรือง มันเดินเที่ยวเล่นก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ซื้อ <laughs> แต่อุปกรณ์การเกษตรปุ๋ยมีหมดทุกอย่างนะคะ นักท่องเที่ยวก็เยอะค่ะ ฝั่งนั้นก็มีขายปุ๋ยค่ะ มีกาบมะพร้าวก็มีค่ะ กระถางก็มีค่ะ อันนี้ชวนชม ลูซี่ ชวนชมค่ะ นี่สีม่วง อีลอนมัส ดอกซ้อนสองชั้น เลดคอก
ตรงนั้นจะมีสามสี
ค่ะ เป็นสามสีซ้อนในดอกเดียวเลยเนาะ เนี่ย อันนี้ก็ซ้อนกัน
สวยอันนี้สองสองชั้น
สอง สองชั้น
อันนี้สามชั้น
อ๋อ
โอ้ดอกสีแดงสวยมากเลย
ชวนชมสวยมาก
ค่ะ สองร้อยจ้า ไม่แคะค่ะ
ชมเสร็จแล้วก็เดินต่อกันค่ะ กระถางละสองร้อยนะคะ เมื่อกี้ชวนชมแม่ค้าบอกว่ากระถางละสองร้อย
เจเจมอนี่แหละ อ๋อเจเจมอมันคือตึกนู้น
แอนโทเรียม หน้าวัวหัวใจ เป็น ดูเฟิร์น เนี่ย มีลายด่างออกมาด้วย คล้ายๆเฟิร์นข้าหลวงไหม
ใช่
แต่ไม่ใช่นะ แต่ว่าเขาเป็นมีด่าง เอ เป็นลายด่าง
เฟิร์นข้าหลวงใบมันใหญ่
อันนี้อะไรสิงโตฟาแรน ตอนนี้อยู่ที่บ้านสวนสุนันทาบอนสีนะคะ อันนี้แม่ค้าบอกว่าชื่อแมงมุมนี่ ดาวเด่น ดาวเด่นค่ะ ขายดีมาก อุ๊ย อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
แสงตะวัน
แสงตะวัน โอ้โห สีสดจังเลย
ต้นเล็ก
ข้างล่างนี่เหรอ อ๋อ นี่ไซส์เล็กค่ะ นี่แสงตะวันไซส์เล็ก นี่ก็แมงมุมนี่ แมงมุม
ทไวไลท์
แมงมุมไซส์เล็ก นี่เหรอ ทไวไลท์เหรอ
ไม่ขายครับไม่ขาย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอามาโยงคิดมาแรกเขาก็ให้แล้ว มาเลย ร้อนเลยร้อน ร้อนเนาะ ร้อนมาก ร่างกายปรับตัวไม่ทันติด ไปไปไงกับ
เพื่อนเพื่อนสายบอลสี มาเลือกซื้อได้ค่ะ สวยๆทั้งนั้นสีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ไปเช่าไว้ตากแอร์ ตอนที่ผมอยู่แต่จากร้อน
สีสดๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไปแล้วนะพี่
เยอะมาก
โอ้โห หมดของดีไปแล้วเนี่ย
ของสวนสุนันทานะคะเนี่ย
โอ้โหดีจัดเลย
คู่นี้ชื่ออะไรอ่ะ บัวสวรรค์เหรอ โอ้โห ใบจะใหญ่ขึ้นอีกได้ไหม
ใหญ่ได้อีก
ใหญ่ได้อีกอยู่ใช่ไหม
ใช่อยู่ที่เราฟอร์ม
สีสวยมากเลย น่ารักดี
บางต้นมันไม่ควรมาขายตอนเล็ก
ไซส์เล็ก มีไซส์เล็ก
ใช่มันไม่เห็นแล้วบางคนบอกว่าแม่ค้าหลอกก่อน มันจะมาชมพูได้ยังไง
โอ้อากาเบ้ อากาเบ้ เดินถึงประตูหนึ่งแล้วนะคะ ประตูหนึ่งตรงข้ามตึกแดงค่ะ ฟ้าประดิษฐ์ เนี่ยฟ้าประดิษฐ์ อันนี้ดอกแพงพวย ที่เราเห็นตามบ้านเรือนทั่วๆไปค่ะ ดอกแพงพวย จะปลูกกันเยอะ เพราะเขาออกดอกทั้งปีอ่ะ อุ้ยกุหลาบ